การให้น้ำหญ้ากินนี่โดยวิธีใส่หัวสปริงเกอร์ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคม 2566 นะครับ เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นหญ้ากินนี่ต้องการน้ำ คันหม่องใดที่เฮาบ่หดนะครับ บ่ให้น้ำ หญ้ากินนี่สิเหี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ให้สังเกตนะครับ สังเกตเบิ่งว่าเฮาให้น้ำสมบูรณ์บ่ ให้ปุ๋ยนะครับ พอเพียงบ่นะครับ กับการเจริญเติบโต คันเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยพอเพียงนะครับ ก็สิเฮ็ดให้หญ้าเฮายาวเร็วนะครับ ถ้าช่วงใดที่เฮาให้น้ำบ่ทั่วถึงนะครับ หญ้ากินนี่ก็สิแห้งเหี่ยวนะครับ ลักษณะคล้ายๆ กับแปลงนี้ครับ หดน้ำบ่ถึง หญ้ากินนี่ก็สิเริ่มเหี่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาให้น้ำนะครับ ก็สิฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ ที่มันเหี่ยวๆ อยู่จั่งซี้นะครับ ถ้าเรารดน้ำให้เขา ดินชุ่มนะครับ ตื่นเช้ามาเขาก็สิกลับมาสดชื่น กลับมาเจริญเติบโตอีกคือเก่านะครับ จากที่แห้งๆ เหี่ยวๆ นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนี่หน้าฝนสิอมน้ำนะครับ ดินสิหล่ม แต่ถ้าหน้าแล้งนี่ ดินสิแห้งสิแก่นนะครับ เฮ็ดให้หญ้าเจริญเติบโตยาก เพราะฉะนั้นต้องให้น้ำให้ดินมันชุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นนาหม่องแปลงที่เป็นดินทรายนะครับ ที่หน้าแล้งนี่ทนนะครับ สิบ่ค่อยเหี่ยวง่ายนะครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่สิสู้ดินเหนียวบ่ได้นะครับ ดินเหนียวหญ้าสิเจริญเติบโตดีนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ดินทรายหญ้าสิเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง แปลงนี้ก็ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีนะครับ กับปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ที่สั่งมาจากฟาร์ม ก็บ่ทันได้ใส่อยู่ครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำ ก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เสริมลงไปนะครับ ก็ใส่เพียงปุ๋ยเคมีผสมปุ๋ยชีวภาพ หน้าแล้งต้องการน้ำหลายนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็สิประหยัดน้ำประหยัดไฟ เพราะว่าเราอาศัยน้ำฝนดินซุ่มนะครับ เมื่อดินซุ่มแล้วก็บ่ค่อยได้หดง่ายนะครับ หน้าแล้งสิเปลืองไฟอยู่ เปลืองไฟเปลืองน้ำ น้ำที่พี่น้องเห็นนี่เป็นน้ำจากสระนะครับ ของกรมทรัพย์ เพิ่นมาเจาะให้ เพิ่นมาขุดให้นะครับ บรรยากาศช่วง 6 โมงแลงนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันมาฆบูชา หรืออัฐมีบูชานะครับ เป็นวันมาฆบูชา วันจาตุรงคสันนิบาตนะครับ เว้าผิดเมื่อกี้ อีเกิ่งกำลังขึ้นนะครับ แนมเบิ่งทางด้านตะวันออก แต่ว่าแสงยังสู้แสงอาทิตย์บ่ได้นะครับ ก็เลยบ่ทันได้เจิดจ้าเต็มดวงนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้งัวนะครับ เอามากองไว้ บ่ทันได้ใส่ กระสอบพูหมดนะครับ เฮาบ่ทันมีเวลาที่มาหว่านมาใส่ ถ้ามีเวลาเบิ่งดีๆ นะครับ หดน้ำสม่ำเสมอ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ หญ้ากินนี่สามารถเก็บเกี่ยวได้ 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ ต่อเทื่อนะครับ แปลงนี้ก็ให้น้ำบ่ทั่วถึงนะครับ หญ้าสิเริ่มเหี่ยวนะครับ เฮาก็เลยเปิดสปริงเกอร์ให้ หลังจากที่บ่ได้ใส่สปริงเกอร์มาดนนะครับ หญ้าก็ต้องการน้ำ ก็เลยมาต่อสปริงเกอร์ให้ อันนี้ก็เป็นน้ำสาคือกันนะครับ แต่ว่าเริ่มสิหมดแล้วล่ะ น้ำในสา เพราะว่าฝนบ่ตก คาดว่าให้ม่มอีก 2 เดือนนะครับ มีนาเมษานี่ก็ถือว่าโอเค เข้าสู่หน้าฝนพฤษภาก็บ่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้วนะครับ แปลงนี้ก็กึ่งดินเหนียวนะครับ หญ้าก็เลยต้องการน้ำ เพราะว่าดินมันแห้ง ต้นกล้วยนะครับ ก็เหี่ยวแห้งนะครับ เพราะว่าน้ำบ่พอ เอามาหล่อเลี้ยงหญ้านะครับ